สับเลย
นั่นไงเห็นไหมคุณลุง วางไหนแล้วตอนเนี้ย
เปิดเลย นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็
สวัสดีอีกคลิปหนึ่งค่ะเมื่อสักครู่นี้โอ้โหตื่นเต้น
อยู่ที่ ศาลากลาง
เขากรี๊ดกันนะคะที่หน้าศาลตรงนั้นน่ะ มันมีคนมาส่งข่าวว่าส่งซิกสัญญาณบอกว่า
มีเรื่อง เล่าสู่กันฟังนะครับว่าก็
ถูกยกอะไรแบบนี้เนาะเขาก็กรี๊ดกันใหญ่เลยดีใจ
ยังไม่ไป ยังไม่ไปถึงไหน
โอ้พ่อใหญ่นิ่มก็มานะคะพ่อใหญ่นิ่ม
แต่ว่ามีข่าวจากนักข่าวออกมาบอกว่ายกแล้วก็เทกัน ลั่นไปก็ทำให้
ป้ายังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เมื่อสักครู่นี้แต่ป้าอัดคลิปไว้อยู่ ตอนนี้ก็ให้คุณลุงขึ้นไลฟ์เดี๋ยวป้าไปเดินถ่ายคลิปก่อนนะคะ คุณลุง
ก็ทำให้
ฝากด้วยนะอันนี้
ครับ
คุณลุง
อืมอืม
ถ้าไปนี่อย่าลืมนะอย่าไปไหนนะถ้าไปแล้วก็อย่าลืมอันนี้เลย อย่าลืมกระเป๋า
ขอบคุณนะครับเอฟ
โอ
ซีก็อยู่กับพี่น้องเรายูทูบเบอร์แถวนี้นะครับ
้ โอ้โห อ่าช่อดอกไม้ของผู้ใหญ่นิ่มน่าสนใจเราไปดูบ้างดีกว่า
ก็ดอกไม้ก็อย่านิ่ม
อุ๊บ อ่า
ยืนกัน
สวัสดีค่ะขอถ่ายมั่งขอถ่ายมั่งโอ้โหช่อดอกไม้ของพ่อผู้ใหญ่นิ่มนี้
สวยไหมดอกไม้อ่ะ สวยไหม
ทีมพลังมดครับทีมพลังมด
ทีมพลังมดเหรออ๋อเอาถ่ายใกล้ๆหน่อยนะคะผู้ใหญ่
ช่อเดียวนี่แหละค่ะนะคะ เพราะว่า
<laughs>
มียี่สิบช่อของพี่อนุวัฒน์นะคะ อยู่ในร้าน
อ๋ออยู่ในร้าน
อ๋อ
แต่ของเรากลัวไม่ทันก็เลยเอาแบบช่อแบบ
ใช่ไหม อ๋อ
อ๋อ
สำเร็จเลยค่ะ
อ๋อเอาแบบสำเร็จเลยเนาะ
อ๋อ เอาช่อแบบ
ค่ะมันมัน
เอามันก็
สำเร็จ
ไม่ทัน
ง่ายๆดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าสวยนะง่ายแบบนี้ก็สวย
แม่ออฟนะคะกับพ่อผู้ใหญ่นิ่มนะคะก็เอาช่อดอกไม้
สวย
แบงค์นะคะช่อดอกไม้แบงค์มารอแล้วนะคะ
กำลังใจลุงพลจากทีมพลังมดนะคะ
โอ้ ทีมพลังมด
เราจะเอาไปเก็บในที่ปลอดภัยก่อนนะ
โอ้ไปปลอดภัยโอ้โหตามหลักเขาวางไว้แถวนี้ก็ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
ช่อดอกไม้จะ
โอ้โห
เออ อิสระทีมพลังมด
จะไปเก็บกันนะจะไปเก็บกันนะ
คือมันจะปลิวลมมันเยอะ <laughs> ลมมันแรง
ไม่ใช่กลัวบลมนั่นแหละ
อ๋อลมลมพัดดอกไม้จะเหี่ยว
เอาอิสระฝากมาลอยมาทางอากาศ
เออ โอ้โห
เออเอาไปเก็บซะพ่อ
น่าสนใจมากเลย
เอาไปเก็บเลย
อ๋อมันจะปลิวนะดอกจะเหี่ยว
เนอะเนอะมันจะปลิวลมมันแรงค่ะ
เออดอกจะเหี่ยว
โอ้ย
เออ ถ้าถ้าทำหล่นนะจะได้จกเงินใส่ได้
ตามมาเลยเขาจะเก็บ
<laughs>
เอาไปใส่ในรถไว้จะเหี่ยวนะ
เป็นเป็นช่อดอกไม้ที่สวยงามมากเลยนะคะไม่ไม่เหี่ยวนะ
มันไม่เหี่ยว
<laughs> ช่อดอกไม้ที่ไม่เหี่ยว
ไม่ได้เรา
ไม่เหี่ยวแห้งมีพลังใจนะคะ เออมีพวกเรานะป้าก็
ใช่ ถ้าว่าถ้าขโมยมา มันไม่โชว์ให้เรานะ นั่นแหละเดี๋ยวเราเอาไปไว้ในรถก่อน
<laughs>
ถึงเวลาแล้วก็ อิสระไม่ได้มาค่ะ คุณอารี ก็เลยฝากให้เรานี่แหละค่ะ เป็นสะพานบุญให้
โอ้โหดูบรรยากาศแล้วก็รอรอนะคะ เสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่นี้ใครๆก็ใจเต้นแรงมากเลยนะคะเนี่ย ป้าก็มาเลาะ ถ่ายภาพถ่ายคลิป หลายคนก็ร้องไห้แล้วนะคะ ตอนที่เหมือนมีสัญญาณที่ส่งมาว่าถูกยกลุงพลยกแล้วอะไรแบบเนี้ย โอ้นะก็เข้าใจความรู้สึกของพวกเราที่กดดันรอคอยฟังข่าวนี้มาตั้ง สามปีกว่านะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราได้รู้แล้วนะคะว่าอะไรยังไงนะคะ ก็อดใจรอ ไม่เกินวันนี้นะคะ เราจะต้องได้รู้ข่าวแน่ๆนะคะ เพราะว่า เมื่อสักครู่นี้เป็นสัญญาณนะคะ เหมือนเป็นสัญญาณที่ดีที่มีคนส่งซิกว่าถูกยกแล้ว แต่ว่า ตอนนี้ เท่าที่ฟังคุณนาทีมาแจ้ง ก็บอกว่ายัง ศาลยังไม่ตัดสินนะคะ ขอให้ข้างนอกเงียบๆหน่อยอะไรแบบนี้เขาเขาเขาก็ดีใจเนาะป้าเข้าใจนะโดยเฉพาะพวกผู้หญิงนะคะ ก็กรี๊ดแต่แต่แต่ป้าเปียไม่ได้กรี๊ดนะ ก็มีสติอยู่นะคะ ได้แต่รอฟังก็ดีใจอ่ะใจเต้นแรงนะคะ ยอมรับว่าดีใจใจเต้นแรงแต่ไม่ไม่ไม่ได้กรี๊ดนะคะเมื่อสักครู่นี้ อืม พวกเราก็ ลุงพลเหมือนคุณนาทีบอกว่าส่งสัญญาณว่าให้พวกพวกเราถอยกลับมาอยู่ ฐานที่มั่นตรงนี้ที่ศาลากลางดีกว่านะคะ
ครับเป็น
เออพวกเราก็นี่แหละ
มีตรงทักมา น้องนักข่าวนะครับเขา ออกมาแล้วบอกว่าลุงพลถูกยกแต่ว่าจริงๆยังไม่ได้อ่านคำพิพากษาเลยนะครับ
เออใช่
ลุงพลเพิ่งเข้าไปขึ้นไป เราก็ตกใจอยู่นะครับว่าอะไรจะจะตัดสินไวขนาดนั้นผมก็สังเกตการอยู่นะครับก็ไม่ได้ คิดอะไรแต่ความรู้สึกมันก็อยู่ในใจแต่ว่าเราไม่ได้ไปกระโดดโลดเต้น
ใช่ยอมรับว่าความรู้สึกก็ดีใจจนใจเต้นแรงอะเนาะ
มันก็ดีใจนะฮะแต่ว่า
แต่เราก็ไม่ได้กรี๊ด
ข่าวนี้มันเราก็อยากให้เป็นข่าวจริงเนาะเมื่อกี้มันยังเอ่อเหมือนซ้อมเขาบอกว่าลุงจิมบอกว่าซ้อมดีใจ
<laughs> ซ้อมดีใจ
เออก็เหมือนอยู่นะครับสวัสดีครับคุณอ่า
เออ
อ่าคุณอ่าจัน จันเพน
คือ หันมาทางนี้
เนี่ยภาษาอังกฤษหน่อยป้า จันเพนส่งมา
อืมเอาเอาเครื่องของคุณลุงมาอ่านหน่อย
อืมอืมอ่าดูที่นี่ก็ได้
โอเคไหนนะคะ อ่า
นะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณจันเพน
อ่าอยู่ด้วยกันนะครับ
เอ่อสวัสดีนะคะป้ามองไม่เห็นนะมันมัวมัว
กับป้าเปียกนะครับ เนี่ยดูตรงนั้น
เออเออ
ดูก็
ไม่ดูดูหน้าจอว่าเห็นดิฉันไหม
เห็นอยู่เห็นเห็นเห็นอยู่
จ้า ขอบคุณมากๆ Morning ค่ะ I wish him win win ค่ะอ๋อ
ก็ ก็
ฉันหวังว่าเขาจะชนะเพิ่นว่าคุณจันเพ็ญว่า
ครับก็มันน่าก็เป็นผมว่าเป็นข่าวดีนะครับถือว่าเป็นหมายนิมิตอันดีนะ
เราก็หวังเหมือนกันนะคะ คุณจารุวรรณฟินก็มา คุณลุงทักทายหรือยัง
คุณจารุวรรณสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ
อ่าคุณจารูนนะคะ ก็เข้ามานะคะ
จารุณนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็ ดูเหตุการณ์แล้วมัน กลัวจะเกิดความวุ่นวายนะครับเราก็เลยถอยออกมาอยู่ที่นี่ได้จริงอยู่ที่นั่นก็มีข่าวให้ตื่นเต้นอยู่แต่ว่ามันก็มันก็ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณลุงขึ้นไลฟ์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวป้าก็บางทีก็จะเดินเลาะเลาะเลาะไปดูอยู่นะคะ
ไม่ดีน่าศาลเนาะ อยู่แถวนี้นะก็เดินไปดูก็ระวังรถ วิ่งไปวิ่งมา
ไปดูข่าวดูอะไร
เราก็ ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับทราบข่าว
อันนั้นเป็นพี่ทนายไหม
อาจจะใช่
ปิดแมส โอ้นั่นได้ยินเสียงใช่เลย
ปลูกในไข่ย่าง
<laughs> พี่ทนายอุทัย นะ อืม <laughs> แล้วก็คุณคุณลุงอยู่นี่
ครับก็ ดีใจ ได้นะครับดีใจได้แต่ว่า
คุณลุงปักหลักอยู่นี่ แต่เดี๋ยวป้าจะเดินเลาะไปถ่ายคลิปนะคะ
ก็ ต้องใจเย็นๆนะครับคงไม่ ร้องเสียงดังโวกเวกโวยวายที่หน้าศาลก็ไม่ดีไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับ มัน มันเป็นภาพที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าอยู่ๆก็มีข่าวบอกว่ายกแล้วก็เสียงวุ่นวายดังขึ้นเลยก็ใช่มันคนดีใจ คนที่รอคอยอยากให้ยก
เข้าใจนะเขากดดันมาตั้งสามปีกว่า
อืม
ในการที่โอ้โหพอได้ได้ยินข่าวดีเขาทั้งกรี๊ดทั้งร้องไห้กัน
ก็ครับขอให้ ป้า ลุงคาดแคล้วนะครับใช่แล้วนะฮะหยุดงานมาให้กำลังใจเลยค่ะโอ้โหขอบคุณนะคุณจารุวรรณฟินนะครับก็หยุดงานเลยนะเหมือนกันนะพวกป้าลุงที่อยู่ทางนี้ก็
ก็วางงานไว้
ก็วางงานไว้ก่อนก็เหมือนกันเพื่อจะมาลุ้นเนาะก็ขนาดพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็ยังต้องหยุดงานมาให้กำลังใจลุงพลเนาะ ก็ดีใจนะครับที่เห็น เอฟ ซี ทุกท่านได้ให้ความ สำคัญและดีใจ
อืม
ลุงป้าก็
เมื่อสักครู่นี้ป้าก็ไปถ่ายช่อดอกไม้งามของที่ผู้ใหญ่นิ่มแล้วก็แม่ออฟนำมา
เป็น มีหลายท่านตอนนี้ก็เตรียมอะไรนะเตรียม
บอกว่าเป็นสะพานบุญให้คุณอิสระ
เตรียมมาลัยมาลัยเงินให้ลุงพลนะมีหลายเป็นช่อช่อเงินนะ
เออ ช่อดอกไม้เงิน
ช่อดอกไม้ที่เป็นเงินก็โอเคนะครับทุกท่านที่มีหัวใจ รักให้กำลังใจลุงพลป้าแตน ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพล
หลายคนก็เอ่อยึดฐานที่มั่นมุมใครมุมเรานะคะ ในการขึ้นไลฟ์กัน
ก็อยู่ด้วยกัน หลายคน หลายมุมหลายช่องก็ว่ากันไปนะข่าวคราวเรื่องราวก็ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับเนาะข่าวโซเชียลนะครับคุณจันเพนนะครับ
คุณจันเพ็ญก็ very good stay away from uh, trouble people ค่ะอืม
ย่างไปไปซองเมืองข้างในนะ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คุณพี่จันเพ็ญ
กลุ่มไหนอะไรอยู่ตรงหน้านี่ไง ไอตัวลายนี่แหละ
เป็นกบนะครับ
จะบอกว่าดีมากนะที่เราก็อยู่ กับพี่น้องนะคะ
ครับ
อะไรประมาณนี้แหละป้าก็แปลไม่ได้หมด
ขอบคุณนะครับ คุณชันเพนแล้วก็อยู่กับพี่ๆน้องๆเรานี่แหละเราก็
เรายึดฐานที่มั่นอยู่กับพี่น้องเราตรงนี้
ภาวนาอธิษฐานขอพรไม่ให้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมันไม่ดีนะ ไม่ว่าฝ่ายไหน
แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่เราเดินมาตอนแรกก็นะ คงเป็นข่าวใหญ่อยู่
อ่าก็ ก็วุ่นวายอยู่
เออ
ก็มี พูดง่ายๆว่ามีคนป่วนนั่นแหละเนาะ
ที่ว่ามีคน อืม คนป่วน
ป่วนก็คือมัน
แล้วก็อย่าเอ่ยชื่อเขานะคุณลุง
มันเป็นอย่างนี้แหละครับ ทุกที่นะครับ เมื่อมีสถานการณ์อย่างนี้เห็นเห็นภาพ
อ่า เอ่อ คลิปนี้ก็คุณลุงขึ้นไลฟ์แล้วป้าก็เป็นดูบรรยากาศนะคะ
เห็นมาบ่อยครับ ก็
ให้ดูบรรยากาศที่
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
อ่า สำหรับคลิปนี้
อ่าก็ขอบคุณนะครับ ปู่สมใจนะครับ
ก็ ป้าก็จะตัดคลิปแล้วก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะคะ
ปู่สมใจ ปู่ปู่นะฮะ ก็